22 สิงหา 66 เศรษฐาขึ้นเป็นนายก 28 กันยา 66 เศรษฐาไปเยือนเขมร 7 กุมภา 67 นายกฮุนมาเนตเยือนไทย 1 มีนาคปทเริ่มเคลื่อนไหวเรื่องเกาะกูดไปยื่นหนังสือถึงสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหม ให้รักษาอธิปไตยเกาะกูด 16 สิงหา 67 แพทองธารขึ้นเป็นนายกแทนเศรษฐา 22 สิงหาทักษิณเผยนโยบาย จะนำพลังงานใต้ทะเลตรงเกาะกูดมาใช้คปทก็เคลื่อนไหว save เกาะกูดอย่างต่อเนื่อง มีไปยื่นหนังสือถึงผปส ผบตร 5 พฤศจิกา 67 รวมพลคนคลั่งชาติที่สะพานชมัย 9 ธันวา สนธิลิ้มนำมวลชนไปยื่นหนังสือต่อรัฐบาลแพทองธาร ให้ยกเลิก MOU 44 18 กุมภานักท่องเที่ยวเขมรไปร้องเพลงชาติบนปราสาทตาเมืองธม 21 กุมภาฮุนเซนนั่งเครื่องส่วนตัวมาเยี่ยมทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้า 1 มีนามีทหารเขมรเผาศาลาตรีมุขที่ช่องบกฮุนเซนอ้างที่นี่เป็นดินแดนเขมร แต่ชาวเน็ตไทยงัดภาพถ่ายทหารไทย เป็นผู้ก่อสร้างศาลาตรีมุข 23-24 เมษายน 68 นายกแพทองธารไปเยือนเขมร 28 มิถุนาทหารเขมรเข้ามาขุดคูเรตที่ช่องบกเกิดการปะทะกับทหารไทย ทหารเขมรตาย1นาย 30 มิถุนาทักษิณคิดจะแก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อน ด้วยการทำให้เป็น No Man's Land ฟากฮุนเซนประกาศว่าเขมรจะเอาสามปราสาทและช่องบกขึ้นศาลโลกให้ได้ 1 มิถุนาเขมเริ่มระดมพลเกณฑ์ทหารอายุ 17-19 ปี 4 มิถุนา 68 รัฐบาลไทย แถลงว่าไทยไม่ไปศาลโลก